เฮ้ย อ๋อแล้วเพื่อนเราไปไหนอะตายเหรอ หลังมันเอาเว้ย ตาย เรียบร้อยนะครับ โอ้โห คุ้มเลยกู ฟาร์มไม่กูนี่หวะ หมวกหน้ากากเจ็ดสิบ จุดสี่สี่แล้วก็ดาวเทียม ก็ไม่มีอะไรนะมั้ง มีแค่เนี้ย เปลี่ยนครับ หืม มาแล้ว อยู่ไม่ได้ครับ ต้องไปแล้ว ตัวแฝงน่าจะเกิดบ่อยอยู่นะ
ระหว่างที่ผมกำลังก้มเท้าออกไป
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
ก็มีเสียงเท้าวิ่งเข้ามาหาผม ไปดูกันครับ
นี่ตัวแฝงนะครับ ดูกันฟาร์มอะไรไม่ให้เรา เฮ้ย อีกแล้วเหรอ <laughs> กุญแจไว้ตรง นี้แล้วกัน จานมันเสร็จตรงนี้ ไป กลับดีกว่า เรียบร้อย จี จี รอบนี้ จี จี เลย